สวัสดียามเช้านะคะ โอ้ยมื้อนี้ก็ตื่นแต่เช้า วันนี้จะไปวัดนะคะ จะไปแต่วัดแต่เช้า กำลังจะเตรียมอาหารไปวัด วันนี้วันนี้วันพระนะคะ วันนี้วันพระ วันพระก็จะไปวัดพุทธวจนะนะคะ ดูบรรยากาศยามเช้านะคะ บรรยากาศยามเช้า อากาศเย็นสบายดี ไม่ร้อนนะคะวันนี้ ไปดูต้นตะโกกันนะคะว่าทำไมใบมันออกเหลืองๆเนอะเพราะอะไรเนาะใบทำไมถึงเหลือง หรือใบของเขาจะแก่ นี่นะคะ ต้นโกโก้หญ้ายังไม่ค่อยยุบเท่าไหร่สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สิ่งทลายก็ขอให้แก้ไขกันได้นะคะ ปลอดภัยจากโรคร้ายเงินเงินไหลนองทองไหลมา สวัสดีค่ะ